บ่ต้องขอบใจเฮาละ มาจ่ายค่ารถกูหั่น
เฮ้ย เว้าหลายเฮ้ย นี่เอาใคร เอาปั่นขี้เหล็กนี่ให้ไปจ่ายค่ารถนี่นะ ซื้อขี้เหล็กบ่นี่นะ เฮ้ย พระธาตุพนมได้ขี้เหล็ก
โอ้ ขี้กูนี่
บุบุนี่นะ
ไปเที่ยวงานธาตุพนมได้ขี้เหล็กมาแกง แต่เน่าสู้เอ้ย
อันนั้นไม่ร้อย
อ้า ทุเรียนกู ทุเรียนกู
มีแม่แม่มาก่อนตำ
กินเองเว้าเองเนาะ มันกินลงเนาะบัดนี้ สิแซ่บ
แหน่ ปลาส้มกูจะใส่นี่
เอาขอในกูอะ
ปลาส้มมันไปแล้ว
ได้ยังไงล่ะ
ข่อยได้หมอซึ่งไม่เอา
ใส่สะกุ้งนะเฮ้ย
ไปขายอยู่
เออ เนี่ยกุ้ง โอ้ กุ้งกู
ปลาหมึกไข่กับยำปลาหมึกไข่เนี่ย
แต่สะเล็กเนาะแม่เฒ่า
ขายยัง
ลูกชิ้น ซื้อสิมาขายลูกชิ้น
มืองาน
แล้วลืมถือกระต่าย
บ่ มันไปขายอยู่นะไปฟังเฮ้ย มันไปขายหมอไปฟังเลย หมอไปเลย
ขายนี่แหละ
อาญาน่ะอ้วน
ไปเนาะ
เสร็จนี่ยัง
ทุกอย่าง
ใส่นะแม่แว่นนะ ใส่เข้าไป แล้ว
ไป คุณละหลาย
ใส่ไปเมื่อผัวมึงถ่าแห้งแล้ว
แฟนไปซื้อเกิบผ้าใบให้ผัวสิเตรียมถือไปเกาหลี ออกมาจากงานไปแจ้งมาตรวจโรคบ่ผ่าน เกาหลีก็บ่ได้ไป
เสียเงินซื้อเกิบอีกต่างหาก
มื้ออื่นสิพาไปตรวจโรคใหม่อีก เป็นโรคอีหยัง
อ้าวเฮ้ย
คนละห้องคนละบริษัทเนาะ บริษัทใหม่บ่
เฮ้ย แม่มันนี่
เอาสาดมาปูดีน้อย
ไปเลย
นี่เอาสาดมาปูดี นี่ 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 มากินกันบ่นี่ นี่ นี่ เอาสาดมาปูนี่ มากินกันบ่นี่
เมื่อแล้ว
สิไปสาย
พ่อเฒ่า ขอบใจหลายๆ เด้อ พาไปเที่ยว
โน่ โน่ เอาสาดมาเลยโน่ มาสาดคุณอยู่พู เอาคุณบอกมาคุณสาด
เห็นบ่แม่เนี่ยทางหลังน่ะ
มาเด้อ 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 โอ้ย อันนี้เกิบมึงน่ะน้อย อันนี้ประเทศซื้อมาให้นะ ขี่ไล่เด้ ปูลงนี่ ย้ำเข้าไปปู ย้ำเข้าไป เอามาอีกตัวหน่อยก็มาปู เบิ่งน้อง เบิ่งน้อง เอามาปูตัวนั้นนะ
เอา ผู้ชายบักน้อยคือหนัง โอ้ย อ้วน กูจะเต็มได้แม่นะ
มันอยู่ไสเดี๋ยวนี้
ตัวละ 99 บาท
แม่นห้องน้ำได้ห้อง
เอาเยอะ
แขนยาวนะ 99 แขนสั้น
ห้องน้อง ห้องอ้าย ห้องอ้าย ห้องประคำอยู่ในพุ่นเด้
แขนสั้น 50 บาท แขนยาวนะ 99
มาดามปิดประตูลง
อันนี้จะไปขึ้นรถไปปิดละ เสื้อผ้าอันนี้กับสายแซกตัวนี้
เอาไว้นี่ เดี๋ยวข้อยสิถือขึ้นรถ ข้อยบ่ได้เอาขึ้น พุ้นเอาไว้กับตารถจักร
เฮ้ย ไปเอาขนมน้ำแข็งอีกเห็นละไว้แล้วนะฮะ
ค่อยลง ค่อยลง ระวังน้องตามนะ น้องล้ม
โอ้ ได้เจอ
ไปเอากระโตกมา ไปเอากระโตกมาหน่อยเร็วๆ เอาจานเอาหยังมาอีก เอาประตูลง
ลุงบ่ได้บอกเจ้า ลุงบ่ได้บอกเจ้า
เอา ปูน
แท้ว่างาม
อะหยังเสื้อผ้านะบ่ เอาจานมา มื้อหน้าจังแบ่ง มาปิดประตูนี่ จีโน่ ดึงลงมาเร็วๆ
เอาของ
หน้าตาบ่ผ่าน มาเด้อ มาเด้อ มานั่งเด้อ มานั่งกินเด้อ พี่ๆ มาให้ยุ่งพี่ มาให้รุ่น เฮ้ย เฮ้ย เออ มาให้รุ่นเด้อ ให้รุ่นเด้อ
ย่อจานมาได้ไหมลูก
รุ่นเด้อ ยำจินบ่
เอาข้าวมากินเลยนะนี่ บ่มีน้ำกินเลย
ยำจินบ่
กินยังจังอิ่มนะ
เจ้าคาตะกล้องมาให้ไหนอ้วน อ้วนมาปาไว้นี่
เดี๋ยวก็ล้มอีก เกือบไหม้
นั่น โอ๊ย อย่าไปใกล้บุ
อ้วน อ้วน ไม่ใช่กระทุงขนมเจ้านะ
พี่ ขนมมันอยู่พี่ สูมาเอาเด้อลูก สูนะสู น้อยมันล้มซะเด้อหั่นนะ
แล้วทาจักแหล่มันมี
ปลาหมึก
ลึก
ใช่ เอาถอยไปผู้
กุ้ง
ทุเรียนกู
หมอนทอง หมอนทอง
โอ้ย
มาทำสิมากันนะ
สบายดีป่ะลูก
โอ้ย
ไปหน่อย
โอ้ยเมื่อยเด้ โอ้กินลงไปแนวเย็นนั่น มันกินลงไป
ไปเยอะจานเขานะ
เอาออกก่อนอันนี้นะ อันนี้ก็เอาออก เอามา
จานร้อย
จะใส่จานอีสานก็ใส่นั่นนี่แหละ โอ้ รีวิวบ่เป็นกระยุดว่าวซะก่อนโน่ กูปวดหัว ฟังแล้วกูปวดหัว ฟังบ่ฮู้เรื่อง
อะไรมากินข้าว
พี่น้องอัน พี่น้องปลาหมึกไข่เขานะ ตั้งแต่
เต็ม เต็มอาญะ
อันนี้ร้านดังจังหวัดบูดแล้วบ่จักซู อ๋อ
สบายดีจ้า
อันนี้อันเครื่อง อันนี้อัน 70 บาทนะ
กินข้าวด้วยกันให้ฟัง โอ้ใส่แล้วว่ามันสิอยู่
อืม
กินไหมมันจะมันกิน
นี่น้อยกินเลย ของไผ่ ของไผ่
เอาเลยเนาะ ไว้กินยังอุ่น
มันสูงมันอยากนั่งเลย
ไปใช้ เกิดมันใหญ่มาแล้วพอให้
มันอยากอันนั้นนะ
โอ้มันต่าง นี่เดี๋ยวเขาได้อยู่นอกให้กระติกเลย
ไปใช้ ไปเห็นกระติกไป
ไปห้ามกินยัง
มาพี่
เดี๋ยวลบเดี๋ยวลบ
ไปเห็นยังเห็นยัง
กุ้งนะสอนกุ้งเนี่ย
น้ำกินมาได้แล้วลูกสีเส้นละไอ้ลูก
ยังไง
ไปยัง
ปลาหมึกไข่
ไปนี้อันนี้ก็โอ้ย
นี่เปิดดูน้ำจิ้มนี่แล้วเอาลงนี่ อันนี้ก็จังหวะอันนั้นก็ไป
ว่าได้กลับมาหาเลย
โอ้ยมาบัดนี้ตัวใหญ่ยากลูกเอ้ย
หาไข่
ทางปลายตูดมาหน่อยหนึ่งนะ
เอาบอมให้เอาบอม
เออ
บวงลุงดูลุง บวงเอาบวง
น่าสุดพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวนะ
ถูกอ่ะ
ไปที่
เพชรเด้อค่ะเพชรเด้อ
โอ้ย
ปลาบันปลา
ห่วงงาม
เขา แค่ยากุ้ง
อืม ตัวนี้นั่งอยู่
ตัวนี้เข้าใส่ธงหรือเปล่าคุณอา
อืม ไปแล้วเยอะเอ้ย
ไปแล้ว ใช่โอ้มันมีกินแต่เขากินอยู่ปุ่นขามาปุ่น เสียดายดิ
ลวก ก็ไม่ได้เสียดายหรอก
แต่ยังกินได้อยู่
อืม
ไม่พี่
จะแคร์ไปทำไมล่ะ
กินกุ้งสักคำก่อน ออน ตัวบ้าไงกุ้ง
อีหยังเนี่ย
ตัวละ20 บาท
กุ้ง
ตัวหนึ่งครับ
หน่อยมันกินยังหน่อย
แกเอาไว้แกมาลูก
มันกินมาปลาหมึกไข่เนี่ย
ไอ้บัวกินมากินมา
โอ้เจ็บขานี่
เอาไปบัวกินอ่ะ
ตัวเต้นจะมา
แม่หันตัวหนึ่งกุ้ง
ท้องตาย
คนละตัว
ไว้ไว้จับ
มันน้องหนูเกียน
เนี่ยเนี่ย
เอามือไข่
คือว่าคือกุ้งนะ
หมอนลูก หมอนลูก ไปอีกบ่
นอนต่อบ่คืนหนึ่ง
ได้หัว ดับเลย